ส่วนทีมชาติไทยนะครับเกมที่ 2 ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียจะเตะพรุ่งนี้เจอกับซาอุดิอาระเบียตอน 4 ทุ่มครึ่งเหมือนเดิม
ค่ะ
ตอนนี้นักเตะทุกคนเชื่อว่ามีความมั่นใจนะครับหลังจากเกมแรกชนะอิรักผลงานดีมากๆครับก็การฝึกซ้อมก็ยังซ้อมกันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เกมแรกเอาชนะอิรักไปได้ก็เน้นเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายและก็แก้ไขข้อผิดพลาดจากเกมแรกนะครับ
อ่า ใช่มีแจ้งเกิดกันหลายคนด้วยนะคะ
ทรงวุฒิใคร่ครวญกองหลังทีมชาติไทยนะครับบอกว่าเกมแรกถือว่าน่าพอใจนอกจากชนะแล้วนะครับยังไม่เสียประตูด้วยคิดว่าทุกคนควรได้เครดิตนะครับไม่ใช่แค่ผู้เล่นแนวรับแต่รวมถึงแนวรุกที่พยายามช่วยกันกดดันวิธีการเล่นของทีมชุดนี้ คล้ายๆกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยนะครับเพราะอย่าลืมว่ามาซาทาดะอิชิอิก็ไปด้วยในฐานะที่ปรึกษา
อ่า ค่ะ อืม
รับก็รับกันทั้งทีม
ค่ะ
นะครับรุกก็รุกกันทั้งทีม
อืม
ที่หลายคนพอใจก็คือเกมแรกเราได้ประตูจากลูกตั้งเตะด้วย
ค่ะ
นานๆจะได้เห็นนะครับทีมชาติไทยได้ประตูจากลูกเตะมุมเนี่ยเป็นเตะมุมโดยตรงคือเปิดมาแล้วหม่งเข้าไปเลยเพราะว่าเราตัวค่อนข้างเล็ก
โอ้ ค่ะ อ่าใช่
นะครับ
ค่ะ
ก็สำหรับซาอุเองก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับสถิติของซาอุดิอาระเบียเองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี เป็นชาติที่ผลงานดีที่สุดในเอเชียนะครับ
ค่ะ
เข้ารอบชิงได้ 3 ครั้งได้แชมป์มา
อืม
1 สมัยนะก็คือปี 2022 นะครับก็ของเราตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของความมั่นใจนะครับถ้าเสมอซาอุได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบต่อไปมีสูงมาก
ค่ะ
เพราะว่า 4 ทีมเนี่ยเอาเข้ารอบต่อไป 2 ทีม
อืมนะคะจริงๆก็อยากชนะไปเลยแล้วกันนะคะจะได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มแล้วก็ไปไขว้เจอกับทีมที่ไม่แข็งมากอะนะคะ
ครับ ครับ จุดเด่นของทีมชาติไทยชุดนี้ตั้งแต่มาซาดะอิชิอิมาทำชุดใหญ่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับโค้ชระอิสระศรีทโรในชุดนี้ด้วยก็คือเรื่องของวินัยในเกมรับที่ผ่านมาทางอิชิอิเขาจะบอกตลอดว่าทีมชาติไทยไม่ค่อยอยากเล่นเกมรับอยากจะเล่นเกมรุกกันมาเปลี่ยนทัศนคติในการเล่น
อืม อ่า ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ว่ารับก็ต้องรับกันทั้งทีมแล้วเท่าที่เห็นผลงานดีขึ้นจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
คือวิธีการเล่นเกมรับมันมีหลายรูปแบบแต่วิธีแบบนี้อาจจะเข้ากับเคมีนักฟุตบอลไทย
อืม อ่า
ใช้คำว่าแบบนี้แล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้
ค่ะ
เราเคยสมาคมเคยคุยกันอยากจะพัฒนาให้ทีมชาติไทยไประดับเอเชียเพราะฉะนั้นต้องเล่นเกมรับมากขึ้นมีช่วงหนึ่งเอามิรวันรายวัชตอนนั้นเข้า
ค่ะ ค่ะ
มาเน้นเกมรับแต่วิธีการน่ะไม่เป็นแบบนี้
อืม อ่า
นะครับคือรายวัชอาจจะเหมาะกับนักเตะที่รูปร่างใหญ่
ค่ะ
ของเราไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าขยันใช้ความเล็กความคล่องแคล่วช่วยกันวิ่ง
อ่า ค่ะ
ก็เลยเทคนิคของอิชิอินี่อาจจะเข้าทาง
รายวัฒน์อาจจะปรับทัศนคติของนักฟุตบอลไทยไม่ได้ที่อาจจะยังไม่อยากเล่นเกมรับในช่วงนั้นด้วยอะนะคะ
ครับ แต่อันนี้เหมือนกับคือเกมเจอกับอิรักเนี่ยสังเกตว่าอิรักเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวเขาดีมาก
ค่ะ
1-1ก็ผ่านเราได้ตลอดนะแต่จะมาตายตัวสองเพราะว่าเรามีตัวซ้อนอยู่อันนี้แหละคือเกมรับรูปแบบใหม่ที่เราเน้นกัน
อ่า ค่ะ อ่ะ ใครได้ดูเกมนะคะวันที่เราชนะอิรักนี่น่าจะมีความสุขนะคะเพราะว่าก่อนไปเนี่ยหลายคนกังวลว่าตัวหลักของเราเนี่ยสโมสรไม่ปล่อยไปหลายคนแต่ว่าก็มีนักเตะหลายๆคนที่ชื่อใหม่ไม่คุ้นเลยแต่ว่าก็ทำผลงานได้ดีแจ้งเกิดนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเอเรวันกานิเย่
อายุ18เองนะแบกอายุ 5ปีอ่ะ
อายุ18 ปี ค่ะเห็นเขาบอกว่า จะไม่มีชื่อติดไปในทีมชุดนี้อยู่แล้วนะคะมาช่วงแบบวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าไม่อยู่ในสารระบบของโค้ชระอิสระศรีทโลตั้งแต่แรก นอกจากนี้ก็ยังมีเสกสรรราตรีนะคะ กองกลางที่วิ่งมากที่สุดในทีมชาติไทย
ครับ
นะคะ แล้วก็ top speed ดีที่สุด 31 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาว่าสถิติมาขนาดนี้เลย
โอ้วิ่งเยอะ ครับ
นะคะ ในเกมที่เจอกับอิรักนี่วิ่งประมาณ 11 กิโลเมตร
คือนักเตะทีมชาติไทยยุคนี้เนี่ยต้องใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะคือเราจะเสียเปรียบเรื่องของรูปร่างความแข็งแกร่งก็ต้องใช้ความขยันเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อ่ะนะคะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาแบ็กไซด์ก็ดี
แบ็กไซด์ก็ได้ดีนะ แบ็กไซด์ดีชอบผมชอบ
ค่ะ อ่ะโอเค มีวาริชชูทองอีกคนนึงที่ยิงหนึ่งแล้วจ่ายอีกหนึ่งในเกมล่าสุดนั่นเองนะคะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะคะ
อ่า ครับ
ที่ก็ตอนนี้น่าจะสร้างความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยนอกเหนือจากทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ก่อนหน้านี้เอเชียนคัพก็สร้างความสุขมาแล้ว
ครับ
นะคะอ่ะก็ตามเชียร์กันต่อไปแล้วกันค่ะ